มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมชีวิตปัจจุบันของอดีตพระเอกชื่อดังของเมืองไทย ที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิง เปลี่ยนไปไม่เหลือเค้าเดิมเลยก็ว่าได้ อย่างคุณเอก เอกรัตน์ สารสุขนั่นเองค่ะ สำหรับคุณเอก เอกรัตน์เป็นอดีตพระเอกและนายแบบชื่อดังในสังกัดของช่อง 7 มีชื่อเสียงจากละครเรื่องรัตนโกสินทร์และทัดดาวบุษยา และหากพูดถึงพระเอกหนุ่มหล่อคมเข้มในยุคก่อนของช่อง 7 ที่เคยมีผลงานด้านการแสดงตั้งแต่ปี 2539 ถึงปี 2552 คงไม่มีใครที่ไม่นึกถึงเขาอย่างแน่นอน เช่นละครเรื่องทัดดาวบุษยา ปี 2540 เงาอโศก ปี 2542 เปรตวัดสุทัศน์ อกธรณี และภาพยนตร์เรื่องจันดารา ในปี 2544 ก่อนจะขอหันหลังให้กับวงการบันเทิง พร้อมทิ้งละครเรื่องสุดท้ายให้แฟนๆได้ชมกัน อย่างเรื่องบ่วงหงส์และเหตุผลที่ทำเอาหลายคนฮือฮาสุดๆ ว่าทำใจไม่ได้หากไม่ได้รับบทเป็นพระเอก ซึ่งในตอนนั้นเขาก็หันไปเอาดีกับการทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวกับเครื่องประดับ ก่อนหน้านี้เขาเคยได้กลับมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่ออีกครั้ง ซึ่งได้มาร่วมงานวันเกิดของคุณปูนริสาสุขกาย โดยทาง PR สาวได้โพสต์ภาพของเขาที่รูปร่างท้วมขึ้น แต่ผิวพรรณกลับดูขาวอย่างเห็นได้ชัดเจน เขายอมรับว่าคิดถึงวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก แต่ขอลดน้ำหนักก่อน และยังเคยเผยอีกว่าที่เลิกเล่นละคร เพราะสมัยก่อนผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นตัวเองสูง คิดอะไรด้านเดียว ไม่หลากหลาย ตอนนั้นอายุ 29 เล่นละครเรื่องมาทาดอร์ ก็ประกาศว่าจะลาวงการตอนอายุ 32 เพราะผมรับไม่ได้ที่จะต้องอายุ 30 แล้วต้องมารับบทเป็นพ่อ คือยอมรับว่าตอนนั้นเรายังเด็กและคิดด้วยอัตตา ถ้าจะให้เป็นอย่างนั้นเลิกเล่นดีกว่า และมันเหมือนบทมาถึงทางตัน ไม่มีบทแปลกๆใหม่ๆมาให้เล่นแล้ว พอถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ก็ต้องทำตามที่พูดเอาไว้ แล้วก็ออกมาทำอย่างอื่น แม้ผู้ใหญ่จะเสนอบทใหม่มาให้ แต่ผมก็ปฏิเสธไป เพราะบทที่ได้มาไม่ได้เป็นพระเอก ตอนนั้นก็ไม่ฟังคำทัดทานของใครด้วย เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ผมเป็นคนมีความเป็นตัวเองสูง การทำงานในวงการบันเทิง เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วเดินต่อไป กับอีกจุดหนึ่งคือไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วเลิก เลิกแล้วมานั่งค้นหาตัวเอง พอถึงจุดหนึ่งก็มานั่งคิดถึงงานในวงการบันเทิง อย่างผมตอนนี้ถ้าจะกลับไปทำงาน มันต้องลดน้ำหนักก่อน อย่างนี้ไปทำไม่ได้หรอก ไปทำก็เสียชื่อเปล่าๆ มันไม่มีบทสำหรับคนหุ่นแบบเราในเมืองไทย ตอนที่ออกมาจากวงการใหม่ๆ ก็ยังมีคนติดต่อมานะ แต่ผมก็บอกเขาไปว่าไม่อยากจะทำลายสิ่งที่สร้างขึ้นมา อยากให้คนจดจำในมุมของพระเอก แต่เราลืมไปว่าในเมืองไทยไม่มีตำนาน คนค่อยๆลืมเราไป เพราะสุดท้ายมันก็แค่ชื่อเสียงที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เป็นอีกหนึ่งพระเอกคนดัง มีผลงานละครเด่นๆ สร้างชื่อเสียงให้มากมาย หวังว่าแฟนๆ คงจะหายคิดถึงอดีตพระเอกคนนี้ไม่มากก็น้อยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ